สวัสดีครับ ประเทืองมอเตอร์สาขาเดชอุดมนะครับมื้อนี้จะพามาชมรถ Pcx นะครับอ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี เด้อครับเด้อตัวนี้จะเป็นโฉมก่อนตัว หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับผมก่อนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมอ่าเดี๋ยวมาเบิ่งรถรอบคันแล้วกันนะครับผมตัวนี้เป็นสีเทานะครับแม็กทองนะครับด้านหน้าก็ถือว่าสวยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมถ่ายรถรอบคันให้เบิ่งก่อนนะครับเนาะอ่ามาเบิ่งด้านข้างท่อไอเสียนะครับอ่าตัวนี้ไล่ตั้งแต่โซนหน้าลงไปเลยนะครับผมอ่าถือว่าสุดสีสีสวยนะครับผมบ่มีตำหนิบ่มีหยังนะครับผมอ่าตัวนี้ครับเป็นรถมือสองนะครับรถมือสองนะครับย้ำว่าเป็นรถมือสองนะครับอ่ารถคัดเกรดมานะครับผมอ่าครับผมอ่าครับเบาะเดิมนะครับผมอ่าแฮนด์เดิมหยังเดิมครบเลยนะครับผมอ่าครับผมมาเบิ่งอีกด้านนะครับฝั่งด้านสายพานมันนะครับผมฝั่งนี้นะครับผม มาเบิ่งจากด้านหลังนะครับผมอ่าด้านหลังอ่าสีสวยนะครับผมอ่าตัวแข้งตัวหยังก็ถือว่าสวยนะครับผมอ่าตัวนี้อ่าของคนเก่าเขาจะติดสติกเกอร์ วาย เอ็น เอ็น มานะครับผมซึ่งผมบ่ได้แกะออกนะครับผมอ่าลูกค้าสนใจก็เข้ามาเบิ่งรถได้นะครับอยู่ที่ประเทืองมอเตอร์สาขาเดชอุดมเฮานี่นะครับเบอร์โทร ศูนย์ สี่ ห้า สาม หก สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับผมมาเบิ่งรถจริงได้นะครับรถคันนี้ถือว่าสวยเกรด เอ เลยนะครับผม